เชฟอึงมีอะไรกินบ้าง หิวจังเลยเนี่ย
ไม่มีเลยช่วงนี้ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมทำเมนูกับแกล้มให้เชฟอึงได้กินแล้วกัน นี่ครับวัตถุดิบของเรา เมนูที่เราจะทำนะครับก็จะเป็นเมนู เบคอนห่อเห็ดเข็มทองนะครับ วัตถุดิบนะครับก็จะมีเห็ดเข็มทอง เบคอน ผงปาปริก้านะครับแล้วก็ ที่อยู่ในถ้วยนี้ก็จะเป็น น้ำจิ้มหมูย่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไปชม ขั้นตอนการทำเลยนะครับ
รอกินอยู่นะ
มาแล้วครับท่านผู้ชมหลังจากที่ห่างหายกันไปหลายวันนะครับตอนนี้เราก็จะทำเมนู เบคอนห่อเห็ดเข็มทองซึ่งตอนนี้ ผมก็ได้ให้เชฟอึ่งตัดในส่วนของเบคอน ที่ยาวเกินไปออกนะครับให้มันได้ขนาดพอดีกับการห่อเห็ดของเรานะครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็ได้ใส่ผงปาปริก้าลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการคลุกเคล้าผงปาปริก้าให้เข้ากับเบคอนนะครับ ผงปาปริก้าที่เราใส่ลงไปนะครับเราจะไม่ใส่เครื่องปรุงอื่นๆเพิ่มเข้าไปนะครับเพราะผงปาปริก้าที่เราเตรียมไว้มันจะมีรสชาติที่ลงตัวของมันอยู่แล้วนะครับ พอเราคลุกเคล้าส่วนผสมให้ได้ที่แล้วนะครับเราก็จะนำเบคอนที่เราคลุกไปแช่ทิ้งไว้ในตู้เย็น5นาทีนะครับ นี่ครับหลังจากเราแช่ เบคอนในตู้เย็นสักพักนะครับแล้วก็นำออกมาแล้วก็ เอามาห่อม้วนกับเห็ดเข็มทองที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ นี่ครับการม้วนนะครับก็อยู่ที่คน ชอบกินนะครับว่าจะม้วนใหญ่หรือว่าม้วนเล็กนะครับอันนี้ก็จะดูม้วนใหญ่หน่อยครับ เพราะว่าเห็ดเข็มทองเราเตรียมไว้เยอะนะครับเลยม้วนใหญ่หน่อยนะครับ เบคอนของเรามันจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับตอนอยู่ในถุงมันจะสวยมากพอดีเราแกะถุงมาแล้วก็เอาไปล้างน้ำทำความสะอาดอยู่ 2-3 รอบ เสร็จแล้วมันก็ออกมาสีสันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ห่อม้วนกับเห็ดได้ลงตัวอยู่นะครับ ครับหลังจากห่อเสียบไม้เสร็จนะครับผมก็ได้หลายไม้อยู่นะครับ
พอดีครับนี่ครับโอ้โห เริ่มลงเตาไปเลยนะครับ เบคอน ห่อเห็ดเข็มทองนะครับ
สีสันสวยงามมาก
ดูครับ เราจะย่างชิวๆนะครับกินไปเรื่อยๆ นี่ พอควันมันออกครับเริ่มมีกลิ่นหอมโชยมาเลยนะครับ
เราจะย่างไปชิวๆนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ย่างไปเรื่อยๆ 2ไม้ไม่พอครับเอา มาเพิ่มใส่ในเตาอีกครับจะได้ย่างทีเดียวเลย เริ่มมีควันจากมันของเบคอนหล่นไปในเตานะครับ ว่ามีกลิ่นหอมมาก ท่านผู้ชมที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะฮะได้กลิ่นควันของเบคอน ห่อเห็ดนะครับกลิ่นมันหอมก็มาย่างกินด้วยกันได้นะครับ นี่ครับ ดูครับ พลิกไปพลิกมาสักพักหนึ่งฮะมันสุกน่าจะสุกไวอยู่นะครับ เบคอนห่อเห็ดของเรา การย่างของเรานะครับก็จะใช้ไฟบางๆนะครับจะไม่ใช้ไฟร้อนจัดนะครับถ้าไฟร้อนจัดมันจะทำให้ เบคอนห่อเห็ดของเราไหม้ สีก็จะดำนะครับเวลาทานก็จะไม่อร่อยนะครับ เราย่างด้วยไฟบางๆมันก็ จะออกมาดีนะครับแล้วก็ค่อยๆย่างใจเย็นๆนะครับ เห็ดของเราก็จะเป็นเห็ด สดๆเลยนะครับเราจะไม่ใส่เครื่องปรุงหรือว่าไม่ทาเครื่องปรุงลงไปนะครับ ย่างเตาถ่านแบบนี้มันก็จะมีควันเยอะหน่อยนะครับ ต้องทำใจนิดนึงนะครับแต่ได้รสชาติที่อร่อย
นี่ครับเริ่มสุกแล้วนะครับ บางชิ้นเริ่มสุกนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราพลิกดูก่อนนะฮะ รอให้หมูมันสุกชัวร์ๆนะฮะจะได้กินแบบอร่อยๆนี่ไม้นี้เริ่มสุกแล้วครับเป็นไม้เล็ก นี่ครับ เบคอนย่างของเรา เบคอนย่างเห็ดเข็มทองของเราฮะตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ย่างคนเดียวไม่ไหวครับต้องให้เชฟอึ่งมาช่วยย่างนะครับ
คนย่างกำลังได้ที่เลยนะครับได้ฟิลถวายผีเตาไปแก้ว2แก้ว ย่างลื่นปลื้ดเลยนะครับฟังเพลงชิลๆด้วย
ครับตอนนี้ผมจะลองชิม เบคอนย่างเห็ดเข็มทองนะครับ นี่ครับ จิ้มน้ำจิ้มสี น้ำจิ้มหมูย่างมาเลยนะครับ น้ำจิ้มก็อร่อยครับ อร่อยแต่ควันแรงไปหน่อย ครับเดี๋ยวผมจะลองแบบ ชิมแบบสดๆนะครับแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มนะครับว่าอร่อยไหม มันหวานหมูที่เราหมักผงปาปริก้าครับมันหวานไม่มากครับแต่ว่ามัน รสชาติมันเข้ากันนะครับ เพราะว่าหวาน เห็ดเข็มทองของเรานะครับความหวานความฉ่ำออกมารวมกันนะครับถือว่าอร่อยลงตัวนะไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มนะครับอร่อยมากเลยนะครับ
นี่ครับหลังจากเราย่างไปสักพักนะครับ รอบนี้ก็จะหมดเตาแล้วนะครับที่เราทำไว้นะครับ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ
โอ้ นี่ครับ ตอนนี้ย่างเสร็จกันแล้วนะครับ ดูครับ น่ากินไหมครับ ครับตอนนี้เชฟอึ่งจะชิมก่อนเลยนะครับ
ของเขาดีจริงๆนะ
เชฟอึ่งการันตีเองเลยนะครับว่าของเขาดีจริงๆนะ มากินด้วยกันครับชิมอีกทีนะครับนอกจากชิมเมื่อกี้แล้ว
น้ำจิ้ม
แบบที่บอกไปเมื่อกี้ครับ ไม่ต้องจิ้มนะครับ อร่อยมาก ของเขาเด็ดจริงๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคลิปหน้านะครับเรามีเมนูอะไรมาทำกับแกล้มนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ